ครับผมเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ คลองข้างทางนะครับ เดี๋ยวใช้มันตับมินิตีดู เมื่อกี้ผมวัดไซโลไปแม่งลอกหลุดมือเป็นรอยเลย เซ็งเลย น่าโดนที่ผายเลย ช่องอย่างนี้นะ ยัดไปยัดมาบุ้ม ลมเสียเลย ลอกก็หลุดมือ เพิ่งซื้อมาด้วยเนี่ย บาดเจ็บสาหัส คิดว่ามันจะเป็นตัวไม่ใหญ่ไงตอนแรกอะ แต่ตัวที่กัดอะแม่งคนละตัวกับดันน้ำมาไง ตัวใหญ่เสือกพุ่งออกมากัดก่อน ผมก็วัดเบาๆทีนี้ลอกแม่งหลุดมือ เซ็งเลย โอ้ยมันกัดอะไรของมันวะน่ะ นั่นไงเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไอ้สัตว์กูปลดสองมือเลยตอนนี้ เดี๋ยวลอกกูหลุดมืออีก ใสสวยด้วย ติด โอ้โหไซส์เป็นโล มานี่มึง โดนช่อนใหญ่อีกแล้ว ก็เป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์โตเลย ดู กำปั้นผมกับ กำปั้นผมใหญ่กว่าหัวมันนิดเดียวอะ กัดเป็นกบยางมันตับมินินะครับ ซัดเข้าไปเต็มเงี้ยงเลย ติดปากบนนะครับ เต็มคำครับผม ก็คือมันกัดรอบแรกไม่โดนนะครับแล้วมันก็ตามมาซ้ำครับ สภาพหมายก็ตามนี้เลยครับ มันเป็นร่องข้างทางนะครับเนี่ย โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับ <coughs> กับผมดรีมวัดเบ้านะครับ โอ้ยร้อน ที อาร์ สามจุดห้า นะครับ เอ้ย พูดผิด กบยางมันตับมินินะครับ เหยื่อนะเจ๋ง กำเนิดเทพตัวดำ สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับ